สวัสดีครับ ผมเชฟใบตอง คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันการคั่วข้าวคั่วครับ ก็เริ่มต้นจากเปิดไฟอ่อนถึงปานกลาง ตั้งกระทะ ลงข้าวสารครับ การคั่วข้าวคั่วอาจจะใช้เวลานานแหน่จักหน่อยนะครับ เราก็คั่วเพิ่นไปเรื่อยๆครับ คั่วจนกว่าสีเพิ่นจะออกสีเหลือง แล้วก็เราก็ลงสมุนไพรตะไคร้กับข่าก่อนครับ แล้วก็คั่วต่อสักพักเนาะครับ จนเพิ่นขึ้นสีเหลืองออกทองนะครับ แล้วเราก็ลงใบมะกรูด เอาง่ายๆก็คือคั่วข้าวให้ได้สีเหลืองทองเข้มนะครับ แล้วก็สมุนไพรก็จะที่คั่วไปนำ ก็บ่ให้เพิ่นไหม้นะครับ ให้เพิ่นแค่แห้งนะครับ นี่ครับเพิ่นขึ้นเป็นสีเหลืองทองได้แล้วก็ปิดไฟคั่วต่อสักพักครับ ปล่อยให้เย็นแล้วก็นำไปโขลกหรือว่าปั่นครับตามชอบ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ